ชนแก้วเมื่อพี่ FC เอาเครื่องดื่มมาให้เอ็นดูตอนหลังๆเนี่ยพวกเรา FC พวกเราจะไม่ค่อยดราม่าเรื่องการดื่มน้องเนาะมันเหมือนกับว่า ชินไปด้วยแล้วก็หนึ่งคือปรับตัวเข้ากับน้องๆปรับตัวเข้ากับการทำงานน้องปรับตัวเข้ากับ งานกลางคืนเนาะ อันนี้เข้าใจแล้วด้วย น้องไม่ใช่เด็กๆอ่ะ น้องจะ30แล้วอ่ะอันนี้ก็เข้าใจ แล้วมันกลายเป็นแบบว่างานมันเป็นกลางคืนอ่ะเป็นผับเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนักดนตรีอ่ะ มันนักดนตรีนักร้องอ่ะมันก็ต้องมีดื่มอ่ะ ขนาดเราไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้ไปเที่ยวกูยังกินอยู่บ้านเลยบางที feel นั้นน่ะนึกออกไหม ขออนุญาตพูดกู ใดๆคือ มันก็น้องเขารู้ limit ของเขาเขาแบบกินเขาไม่ได้เสียงานเสียการไง เขารู้ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จิบของเขากินของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วใดๆคนโก้จ้าไม่ถืออยู่แต่ไปพูดใส่ขาไม่อันนี้มันก็ไม่ใช่นะลูก เอ็นดูในความลืม ลืมจ้า เธอถือไมค์อยู่นะ แต่เธอไปพูดใส่ ขาไมค์ไม่ได้นะอันนั้นมันไม่ใช่ไมค์ นางลืมจ้า ไปโอดิโอชนแก้ว ฟังที่นางพูด อีกคนนึงก็ยิ้มอยู่นั่นแหละเป็นอะไรก่อน ชนแก้วให้กับคนที่ไม่ดีออกจากเราไปชนแก้ว ไม่รู้จะพูดยังไง รู้แต่ว่าน่ารัก ทั้งคู่เลยน่ารักมาก
Thank you มาไว้ เทให้ FC เอ้ยเทให้นักดนตรีกินไอ้เอ้า นี่
ไม่ตอนนี้
เอาเลยนั่นละ
ตอนนี้ลดระบบผมนะ จะเอาอุปกรณ์เครื่องดนตรีออกไปหมดแล้ว
ทำไมฮะ
ผมจะเอาเบียร์ไปใส่ไว้ให้เต็ม ทุบทำลายสถิติ
เยอะมากล่าสุดได้อันบอกว่านักดนตรีนั่งรถทัวร์กลับได้ไหมจะเอาเบียร์กลับ
เห็นไหมล่ะ โอ้ยอย่างนี้
ครับเอ้ยคอยโอ้ ตายสองกษัตริย์กูหักเสียแท้มึง ครับ เอาน้ำเล่านะนี่ แล้วจะให้เบิ้ลเดี๋ยวให้เบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั้นเบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั้น ชัดเจน ขอบคุณครับครับ เราหายมากันขอบคุณครับ <laughs> ไปอะไร ดื่มแก้วนี้ แต่สิ่งที่ไม่ดีในชีวิต
เฮ้ยดื่มแด
ดื่มแก้วนี้ แด่คนที่ไม่ดีที่เคยเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นยังไงครับ ผมสองคน ถึงจะเป็นขี่เรา แต่ก็เป็นขี่เราที่ไม่เคยเจ้าชู้กับผู้ใด ขอเสียงคนไม่เจ้าชู้หน่อยเร็ว
ขี้เหล้าจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก วางก็เมาดอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นหักแท้ขี้เหล้าก็บ่เคยยอมแพ้ จะเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู
หมดแก้ว ถ้านุกธนดลกินหมดแก้วนี้แสดงว่าเพลงจะทะลุ100 ล้าน
ที่เห็นอ้ายเป็นขี้เหล้า เมาจนบ่เอาการงานก็ย้อนว่ามีเหตุการณ์เคยเจอผู้สาวเขาทำร้ายใจโอกหักเสียหลักมาตั้งดน แต่ยังทำใจบ่ไหว บ่มีดีกรีซอยไว้อายคงตายไปดนแล้ว แนวเฮา พอแต่คนเข้ามาตัวเป็นขี้เหล้าก็บ่ได้สัวได้โปรดเข้าใจ ขี้เหล้าจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก ว่างก็เมาดอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นหักแท้ขี้เหล้าก็บ่เคยยอมแพ้ เจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ว่าขี้เหล้าจะสู้ บ่เป็น
Let's go.
ขี้เหล้าขี้เหล้าขี้เหล้าช่วยกันร้องให้ดังที่สุดเด้อ ฮุกนะฮุกนะค่อยช่วยกันร้องฮุก
แนวเฮา พอแต่คนเข้ามา ตัวเป็นขี้เหล้าก็บ่ได้สัวได้โปรดเข้าใจ
ช่วยกันจ้า
ขี้เหล้าจะง่าย บ่เป็นดอก เว่าพื้นหักแท้ขี้เหล่ากูบอกเคยยอมแพ้ เธอเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ขี้เหล่าจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก วางก็มองนอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว่าพื้นหักแท้ขี้เหล่า
พอใจยอมแพ้
เจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ว่าขี้เราเจ้าสู้ บ่เป็น ผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้ฝากด้วยกันครับพี่น้องครับ